พากันชิงล่าเบิด กูได้อยู่ผู้เดียว ศูนย์ ตกที่กูอีกแล้วล่าบ่ทันตลอด
เสื้อตัวจักบาทวะยังบ่ได้ซื้อน้ำหมูอยู่เฮ้ยมึงก็ซื้อเสื้อใส่วะ
ทางเขาเนี่ยบ่มื่นตาเบิ่งดิ
เดี๋ยวกูไปซื้อ เอาเข่าจังไดล่ะเอาเข่าจังไดอย่ามั่งของสมผมเด้อครับเด้อค่อยๆหมุนเข้าไปเด้อครับน้องปล่อยเขายิงมาเลยมึงว่า เฮานี่ลงเดเดี๋ยวปล่อยของให้เบิ่งยิงมาเลยยิงเต็มที่
เอาดีเด้อบักใดบ่เข้าตานี่คือบ่ได้ไปเล่นตัวจริงนะเว้ยเอาลุยน้องโชว์ เอาแล้วว่าเขาตากูซัดแม่มันซื้อนี่ละ จระเข้ฟาดหางเบ่งไดไอ้สุดยอดน้องนี่ขนาดอุ่นเครื่องนะเปิดฤดูกาลนี่ยังที่เก่งทำได แมนมาละเพื่อน มันเก่งแต่สนามซ้อมนะ
Composure to pick out a teammate, and it makes the striker's job relatively easy. All he has
เหลี่ยมมันใดก็ซัดแม่มันซื้อนี่แหละครับไอ้ เบ่งได้สุดยอดน้องโซ ตะกี้ตะก้าตะก้อตะแก่ตะแกงตะเกียบตะเขียบตะนั่นตะนี่ยิ่งทอสัว สัวสิยิ่งกูซัดแม่มันซื้อนี่นะ ว้ายตีเสมอท่านควันว้ายสะใจสุดยอดเจ้ยชิงกันสุดยอดเลยวะกวนสิบ่ยิ่งนะแม่เพื่อนหลุดขนาดนั้น
Look at it again. You've got to say it's thoroughly deserved. They
จอขนาดนี้กูสิปล่อยพอได้โดดอยู่ตัว <laughs> ซาดเต็มคอซื่อๆนี่ฮะหลวงเดบ่ตัว <laughs> สะใจครับ สู้กับปล่อยปองมันขาดคักโพดอาซาอยู่เฮ้ยศูนย์เนี่ยเนาะ กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรกครับผมเสมอกัน 1-1 ครับ เฮ้ยคิดฮอดเขาเด้ออยู่สเปนเป็นยังไงเนาะ คือบ่โทรหากันแน่เนาะ กลับมื้อนี้ซะบ่ บักสองมึงสั่งอิหยังกับเพื่อนกูสั่งข้าวผัด กูได้ข้าวเหนียวมาเอ้ามันจังไดของมึงนี่โอ้สแต็กรถแค่นี้ละนั่งถ่าซื้อมึงอย่ามาเลือกจังสั่งก็ได้เพี้ยน หวานชู่เอาละวัดชิงกันอยู่หน้าประตูบ่ต้องหลุดจังไดยิงสัตว์ส่วนก็ไปเลยแล้วกันครับ จ้า ผมระบดกา ยานำ 2-1 โว้ยสะใจตบมือให้หมูนะสัวสุดยอด
Well, here it is again, and he just makes it look
ไหลมาทำไมเบนเอาหมดจัดการเพี้ยนนี่ ซัดเต็มคอ หลับตายิ่งพร้อมย่านมันบอกกระจัง นำ 2-1 ดาวอีสะใจตบมือตบมือให้มัน
And the game.
เอาอีกแล้วชิงกันหน้าประตูก่อนยิงอย่าฟ้าเอากูกระชากหลุดแล้วเอาโต๊ะโอ้โห เห็ดกูคักโพดเป็นได้ แต่กูแกคนยิงก็ยังงงขอบคุณหลายๆครับไอ้บูโน่ส่งให้ผมครับ กูส่งกูงงคือกันโอ้สุดยอดครับลูกนี่ทีมเวิร์ก
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past
ยิงเองดีบอกว่าเอาส่งให้น้องมันดีกว่า
get
แปะเข่าซื่อๆนี่แหละครับ
Really nice.
แปะเน้นๆยา เบนจามินเช็ดโก้ครับผม
ขออนุญาตเปลี่ยนโตครับ10ออก7เข้าครับตามนี้ครับ
เอาเร็วๆเดี๋ยวกูเข้าไปยิงเองเพื่อนมึงลงมาเดี๋ยวกูขึ้นไปเองสูบ่ได้เรื่องเลย
ด้าบูโน่ด้ายิงตามปุ่มที่ไอ้พ่นไว้เนี่ยเด้อ
ครับ
เดี๋ยวกูนับ9ก่อน3 4 5 6 7ถอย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 ไปอีกตีละแข้งนี่เนี่ยอย่าเกินเซนนะบอกได้เกินเคบอกกอกนะ
ครับครับหัวหน้า จะยิงแล้วนะครับ น้ำหนักเกิน เสียดายครับ โอ้ย สัตว์หายเลยลูกนี่ ว่ามันเข่านะครับออก กูลงมาใหม่เว้ยบ่มีหมูกูกระชากเองก็ได้ตัวกูระดับนี้แล้วกูซัดแม่มันซ้ำอีกก็ได้ตัวนี้ สะใจครับเป็นไงเบิ่งไว้เป็นขวัญตาเพื่อนนี่มันต้องเฮ็ดจังซี่ศูนย์หน้าเบิ่งกูไว้ เป็นไงเพื่อนสุดยอด
Look at the replay. This is poor from the goalkeeper.
เหนียวมาไม่ได้กูซัดลูกแรกยังบ่เข่าต้องให้กูได้ซ้ำ บ่แม่นหลวงเดบ่ลุ่มมาบ่ บักใดก็ได้กูซัดเบิดละบ่เลี้ยงเป็นไง โคตรแม่งเอ้ย มันท่อกันเล่นจังไดว่าบัดมันอยู่ผู้เดียวปล่อยมันมายิงได้วะ
เฮ้ยไปผู้ใดไหลให้หมูกันยิงติดมือ
หูเสียดายกูบอกแล้วว่ากูเซฟ
เหตุจังไดครับโค้ชครับ
หลวงเดียย่างไปบอกน้องมาเนี่ยกองหลังว่าให้ถอยอีกยักหน่อยเนี่ย
อ่ะครับให้ถอยหรือให้เดินนาครับ
เดินหน้าก็ได้ถอยก็ได้
ตกลงจังไดครับโค้ช
เอาล่ามมานำเนี่ยบ่เนี่ยจ่ายบอลแบบตอกส้นซื่อๆเนี่ยเอาไอ้เขาจะกระชากเข้าไปแล้วตอกส้นรอบสองตอกส้นอีกบอลโอ้โห เห็ดเขาคักโพ
ยิงเยอะง่วงขอนอนได้บ่ครับ
เดี๋ยวไฟสีดูดลงมาเถอะ โอเค
Take a look at this. The manager won't be
ระยะนี้ผมบ่ปล่อยให้รอดดอกครับ
โอ้โหมาชิงคักชิงแน่โพด โอ้ยจอขนาดนี้
บ่เหลือครับขอนอนพักแป๊บหนึ่ง
<laughs> สงสัยไฟสีหัวครับฟ้าวลงมา เติมแม่เพื่อนเดี๋ยวกูแทงบอลในโอ้โหจ่อขนาดนี้ <laughs> ขอคืนเฝ้าบอลไปตั้งกูนี่ลงมาแป๊บเดียวยิงสองเห็นบ่สวยเห็นบ่ <laughs> สุดยอดมาพี่ <laughs> ไปเฝ้าบอลไปตั้งเร็วๆเฝ้าตีเสมอ หลุดขนาดนี้ยิ่งคอยให้พอเนี่ยตัว <laughs> สาดจนเกือบหลุดอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ไผสิเอาอยู่ลูกยิ่งคอยอ่ะ ยายสะใจครับสองลูกแล้ว เอาละโอกาสกูสิแฮตทริกกูเลี้ยงเองกระชากยิ่งมามันซะโอ้โหมันปัดได้ยังไงวะมึงเซฟได้ยังไงวะเพื่อนมึงก็สุดยอดนะ อย่าดึงผมกู สุดยอดเฮ้ยกูย่านบักเต่าเข่าบอลท่านกูเลยฟาวงิ่ง มันบินปัดเสยวะโอ้โหเกินไปจ้า
สิเบิดเวลาแล้วก็ยังเปลี่ยนตัวเสียเวลาผมอยู่เนาะครับเนาะ
ให้กูลงไปเห็นหยังวะ ลงมาให้กูยืนน้ำเนี่ยสัวไปอีกไม่กี่นาทีกระเป๋าเบิดแล้วล่ะ เฮ้ยลอยมาสวยขนาดกูโคกนิ่งๆก็โอ้โห ดีเนี่ยบักเขา เอาเบิดเวลากรรมการ
เป่านกหวีดเบิดเวลาแมนยูชนะ 4-3 ครับผม
นำบ่ทันซ้ำเอ้ยเหลือใจเด้ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆนะครับโอ้ยเก่งเว้ยย่าหมอแท้มันสิเก่งบ่วะซุมนี่เฮ้ยสุดยอดน้องเยี่ยมเฮ้ยได้ยินข่าวว่าบักเต๋ามันคิดฮอดผู้สาวอยู่สเปนบ่วะแม่นครับไอ้ <laughs> มาเตะกับทีมสเปนแล้วมันก็คิดฮอดดอกบักเหนียว จักจังใดของมันดอก <laughs> ไปสั่นพามันไปหาสั่น <laughs> ครับผมเครื่องบินเจ็ตผู้ใดล่ะเอาเครื่องบินเจ็ตมึงล่ะเอากุญแจไปสั่น
คิดฮอดเด้อสูสิพากูไปอีหลีบ่
ไปครับไอ้เอากุญแจรถมาเอาบ่แม่นกุญแจเครื่องบินมา
เอาเดี๋ยวไปนำกันแล้วสั่นไป
โทรหาเขาว่ารับสายหูบ่ว่าคิดฮอด
โอ้ครับครับผม